ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะให้ปรบมือได้ไหมคะ เอาออกมาค่ะปรบมือค่ะเดี๋ยวมาค่ะ <laughs> เคารพความผิดพลาดของตัวเองค่ะใครผิดออกมาเลยค่ะใครผิดออกมาค่ะใครผิดออกมาค่ะ โอเคไม่ผิดไม่ใช่ผิดนะ <laughs> ไม่ค่ะเอาซิเธอบอกฉันผิดฉันจะบอกเธอผิดเอาซินะคะโอเคอีกหนึ่งรอบเอามือจับหัว เอามือจับไหล่ เอามือจับเอว ปรบมือหนึ่งครั้ง โอเคปรบมือตัวเองค่ะ หันกลับมาหันกลับมาโอเค รู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่าในการออกกำลังกายมากขึ้นแล้วโอเค อ่ะหลังจากนี้เราจะเข้าสู่การเมื่อกี้เรียกว่า warm เรื่องของจิตใจขยับร่างกายเบาๆแล้วเราขยับร่างกายเบาๆอีกนิดนึงสักเพลงหนึ่งนะคะ ทุกท่านคะเก็บเก้าอี้เอาไปซ้อนกันด้านหลังแล้วกลับมายืนในตำแหน่งเดิมค่ะ